เรามาติวกันต่อนะครับใครอยากผ่านกพปีนี้ต้องผ่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เจ็ดและนะเป็นการเฉลยแบบทดสอบเสมือนจริงและก็ติวละเอียดด้วยให้เห็นจุดที่ควรจะโฟกัสนะครับทีนี้บางคนเพิ่งเพิ่งผ่านเข้ามางงว่าอะไรคือแบบทดสอบก่อนหน้านี้นะครับให้น้องดูในซีรีส์เนี้ยที่หน้าปกเป็นประมาณหน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะในตอนแรกเลยผมได้แจกแบบทดสอบเสมือนจริงนะครับซึ่งไอ้แบบทดสอบตัวนี้นะฮะจะใช้เวลารบกวนน้องๆเนี่ยแค่ไม่เกินสิบนาทีสิบห้านาทีแค่นั้นแหละน้องจะประเมินตัวเองได้แล้วว่าเรื่องไหนอ่อนเรื่องไหนเก่งมีแนวโน้มจะสอบผ่านหรือเปล่านะครับผมอธิบายไว้อย่างละเอียดในตอนแรกว่าใช้ยังไงนะครับทีนี้ เมื่อมาดูไปเรื่อยๆนะครับเมื่อทำแบบทดสอบรู้ผลของตัวเองแล้วนะเหมือนผลตรวจเลือดของตัวเองแล้วนะครับว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือเปล่าอย่างเงี้ย เราจะรู้แล้วครับว่าเราจะต้องมาติวอะไรยังไงผมก็จะติวเฉลยทุกอันอย่างละเอียดเลย แทรกความรู้เพิ่มเติมให้ด้วยอย่างเงี้ยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมี เป็นเล่นเกมนี้เกมที่สิบและเกมที่สิบเอ็ดก็ภาษาอังกฤษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้พอจบเซตนี้นะไอการเฉลยแบบทดสอบก็จะมีแจกให้อีกอันนึงนะครับแจกให้อีกอันนึงนั่นก็คือตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เป็นข้อสอบเสมือนจริงนะฮะก็จะมีให้ทุกข้อเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยรู้ครับว่าถ้าไปเจอข้อสอบจริงๆมีจำนวนข้อจริงๆและทุกข้อนะครับมาจากข้อสอบกพจริงๆทุกวิชาจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่รู้ตั้งแต่ถ้าดูอยู่แบบตั้งแต่ต้นต้นปีอ่ะนะต้นต้นก่อนสอบอ่ะก็ยิ่งดีไม่ใช่ไปรอขยันเอาก่อนสอบมันอาจจะไม่ทันแล้วในบางวิชานะครับหลังจากนั้นทำอะไรอีกครับผมก็จะเอาไอ้แบบทดสอบเสมือนจริงมาติวอีกอย่างละเอียดทุกข้อติวฟรีที่ทำทั้งหมดเพราะอะไรครับผมมองว่าการเตรียมสอบกพเนี่ยเหมือนกับการวิ่งระยะไกลนะครับเราจะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่ากล้ามเนื้อขาปอดเปิดหัวใจเราแข็งแรงประมาณไหน ผ่านอุปกรณ์อะไรแบบประเมินซึ่งผมกำลังเอามาติวอยู่นี่แหละใช้เวลาสิบนาทีสิบห้านาทีรู้รู้ผลแล้วครับ ต่อมาข้อสอบจริงจะทำให้น้องรู้ครับว่าเส้นชัยหน้าตาเป็นยังไง นะวันเข้าห้องสอบจริงจะต้องเจออะไรนะอันนี้แจกผ่านข้อสอบเสมือนจริงที่บอกว่าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาติวอีกเช่นกันหลังจากนั้นทุกคนก็จะรู้เส้นทางระหว่างนี้แล้วครับว่าตัวเองจะไปหลุดโค้งไหนไปตายโค้งไหนจะสามารถติวละเอียดได้ตามจังหวะของตัวเองนะฮะอ่อนตรงไหนต้องแก้ตรงไหนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่จะหาหนังสือมาอ่านจะคอร์สติวของผมหรืออะไรก็ตามเป็นเรื่องที่น้องสามารถวางแผนได้เองอย่างแม่นยำแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราไปลุยกันเลยกับวิชาภาษาไทยนะภาษาไทยถ้าดูโครงสร้างของขอบเขตจริงๆนะครับ ฮะภาษาไทยจะมีเรียงประโยคห้าข้อนะเรียงประโยคเขาจะถามว่า อยู่ข้อใดอยู่ลำดับสองข้อใดข้อใดอยู่ลำดับสี่ข้อใดอยู่ลำดับหนึ่งเราก็ต้องเอาไอ้ตัวเลือกทั้งสี่ข้อนี่แหละมาเรียงก่อนให้มันเป็นประโยคแล้วก็ค่อยตอบว่าอะไรอยู่สองอยู่สามอยู่สี่ตามโจทย์ถามอันนี้จะมีอยู่ห้าคะแนนนะต่อมาก็จะเป็นบทความสั้นนะครับจะจะยาวประมาณนี้ครับถามว่าข้อใดคือสาระสำคัญนะข้อใดถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้องข้อใดเป็นแนวโน้มข้อใดอนุมานได้นะครับจะมีอยู่สิบคะแนนด้วยกันนะครับก็จะปวดหัวหน่อยนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบจริงนะครับซึ่งเดี๋ยวทุกท่านจะได้ทำนะฮะ ทีนี้มาดูใจความของเรื่องก่อนขอบเขตของภาษาไทยเนี่ยผมจะบอกว่าอ่ะอธิบายด้วยภาพตัวนี้นะครับน้องเอาวิธีใช้วิธีการเรียนรู้เนาะตอนที่เราเรียน เด็กๆอ่ะตอนประถมมัธยมมาใช้ไม่ได้ นะครับเพราะว่าประถมมัธยมเนี่ยมีบทความให้เราอ่านหรือให้เราเรียงนะครับคุณครูจะสอนนะฮะ หกขั้นตอนด้วยกันอย่างแรกนักเรียนอ่านทุกตัวอักษรก่อนแล้วดูว่า what when where why how นะเรื่องเกี่ยวกับใครอะไรที่ไหนอย่างไรทำไม นะครับแล้วก็หาว่า keyword ของเรื่องคืออะไร หลังจากนั้นตัดประโยคที่มันเป็นส่วนขยายกับแก่แต่ต่อทิ้งไปมันจะเหลือแต่ประโยคที่เป็นเป็นหัวใจของเรื่องอ่ะ ก็เติมคำเชื่อมให้มันและหรือกับแก่แต่ต่อเชื่อมเชื่อมเฉพาะประโยคที่เป็นเนื้อหาสำคัญนะครับแล้วก็ดูคำเชื่อมภาพรวมจะเข้าใจแล้วว่าใจความของมันคืออะไรทีนี้ตอนเด็กๆเนี่ย ไอวิชาอ่านเอาความแบบนี้ฮะเขามีข้อสอบให้สามข้อหนึ่งชั่วโมงมันก็ทำได้สี่หกขั้นตอนเนี้ยค่อยๆเรียนไปแต่พอมาข้อสอบกพนะครับ ขอบเขตเหมือนกับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้มันเยอะ มันทำอันนี้ไม่ทันแล้วมันไม่ได้ลนแค่วิชาภาษาไทยอย่างเดียวนะมันมีวิชาเลขมีวิชากฎหมายมีอังกฤษมาจ่อคอหอยอยู่อีกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบนี้มันไม่ทันหรอกนะถ้าเราเป็นคนวัยทำงานเวลาน้อยนะครับ เราทำแค่สามขั้นตอนพออย่างแรกเราจับ keyword ให้ได้ก่อนซึ่งเดี๋ยวจะสอนนะครับ ต่อมาหาเหตุหาผลในประโยคมันจะปรากฏประโยคเหตุประโยคผลประโยคผลประโยชน์เหตุ ต่อมาก็ดูครับว่าใจความของเรื่องคืออะไรอ่ะประยุกต์ดูจากข้อนี้เลยนะครับเวลาเราเห็นข้อสอบที่เป็นเรื่องของการเรียงประโยคเนี่ยหลายคนจะบอกว่ามีสูตรไม่ตายเป็นท่าไม่ตายคือประโยคที่หนึ่งอะนะประโยคที่หนึ่งจะต้องเป็นคำนามนำหน้าเสมอ ประโยคสองก็คือพอหาประโยคหนึ่งได้แล้วก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากประโยคหนึ่งอะประโยคสามก็ต่อจากประโยคสองและประโยคสี่จะเป็นการสรุปนะครับทีนี้ข้อสอบที่ไม่ได้ออกง่ายจนเกินไปแล้วกอพอเหมือนหลังๆเขาก็รู้ไงว่าเราเตรียมสอบกันด้วยวิธีคิดแบบไหนสูตรท่าไม้ตายวิชามารแบบไหนเขาก็ดูออกครับเขาก็บอกว่าถ้างั้นก็มีข้อสอบบางข้อที่อ่ะจะไม่สามารถหาคำนามได้เลยในในตอนขึ้นต้นประโยคแต่ แต่คือประโยคขัดแย้งนะครับทำงานหนักมันไม่ใช่เขียนว่าการทำงานหนักอ่ะเขียนทำงานหนักเฉยๆ เป็นสิ่ง ก็ไม่ใช่ไม่ใช่คำนามนะครับเพื่อก็เป็นประโยคเหตุผล แล้วจะเรียงยังไงแสดงว่าสูตรบางสูตรมันก็ใช้ไม่ได้ครับท่าไม่ตายบางท่าเราใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องซ้อมไม้ไม่ตายด้วยนะครับ ซ้อมกระบวนท่าไปหลายๆกระบวนท่านะเพราะฉะนั้นคิดตามหลักแรกครับนะหา keyword ก่อนเราก็ต้องอ่านคร่าวๆนะแต่ยังต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวทำงานหนักเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งหมดเนี่ยครับ เขาพูดถึงอะไรเป็นหัวใจหลักเป็น keyword หลัก แน่นอนเขาพูดถึงเรื่องทำงานหนักแม้มันจะเขียนไม่ถูกหลักภาษาไทยจริงๆมันต้องเขียนการทำงานอย่างหนัก นะครับแต่มันเขียนแค่ทำงานหนักอะนะครับก็ก็เราก็จะไปแก้ไม่ได้อาจารย์คะคนแต่งข้อสอบควรจะใช้คำว่าการค่ะเราไปแย้งเขาอย่างนี้ไม่ได้ไง แต่ใจความของเรื่องมันควรจะเริ่มต้นจากอันนี้เป็นประโยคแรก นะเพราะมันพูดถึงเรื่องการทำงานนะน้องก็ต้องอ่านคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเอออันนี้เป็น keyword หลัก ทีนี้เราเชื่อมโยงได้เลยนะครับเราเชื่อมโยงได้เลยถ้าเราบอกว่าทำงานหนักเพื่อสำเร็จตามเป้าหมายเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบันถ้าแค่นี้ได้แต่พอมันมีประโยคอื่นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวจะงงแล้วครับ นะถ้ามันแค่สองอันนี้ได้นะเพราะฉะนั้นน่าจะยังไม่ได้ต่อด้วยไอ้นี่ทำงานหนักเพื่อความสำเร็จตามเป้าหมายเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี นะครับคือไอ้เป้าหมาย กับความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันเป็นคนละความหมายกันเป้าหมายคือเป้าหมายในงาน นะครับ ความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกความรักในครอบครัว มันน่าจะมีการอ้างถึงอะไรบางอย่างมาก่อนอ้างถึงครอบครัวมาก่อนเราก็ต้องลองครับ ทำงานหนักเพื่อสำเร็จตามเป้าหมายแต่ยังต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวไอ้คำว่าแต่ยังเนี่ยมันคือสิ่งที่บอกความขัดแย้งและมันลงตัวกับประโยคนี้ทำงานหนักเพื่อความสำเร็จ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ดูเหมือนจะต้องแบบเวลาก็ไม่น่าจะเหลือพอแล้วใช่ไหมแค่ทำงานให้มันสำเร็จตามเป้า เค พี ไอ ยังต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวด้วยเนี่ยสองอันนี้มันไปกันได้นะครับและพอมันมีคำว่าครอบครัวอยู่ตรงนี้มันก็มาถูกขยายความว่าทำไมต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวก็เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวไงความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเป็นประโยคที่สามนะครับและประโยคที่ที่สี่ก็คือข้อที่สามเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน เป็นประโยคปิดประโยคสรุปนะถ้าเราอ่านอีกรอบหนึ่งแบบเราเรียงแล้วนะครับ คือการเนี่ยจริงๆคำว่าการมันตกไปนะครับแต่ก็บางข้อสอบเขาก็ จงใจเขียนมาห้วนๆแบบนี้นะครับ ให้มันยากขึ้น ไอ้การทำงานหนักอ่ะเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย แต่ยังต้องแบ่งเวลามาให้ครอบครัวเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ รักษาความสัมพันธ์ที่ดี ในครอบครัว ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน นี่อันนี้คือลงตัวนะครับอันนี้คือลงตัว นะฮะ เราก็เอา keyword ตรงนี้แล้วก็หาเหตุผลเอาใจความมาดูนะครับต่อไปลองมาดูเรื่องของการ อ่านแบบนี้บ้างนะครับอ่านแบบนี้ ถ้าเราจะมาอ่านทุกตัวอักษรนะครับ ยาก นะฮะยากอ่านทุกตัวอักษรยากสิ่งที่ผมแนะนำนะ ไอการจะหา keyword ให้ได้นะครับ อย่างแรกอ่าน choice ก่อนครับอ่านอ่านคร่าวๆอ่ะเอาสายตาเนี่ยอ่านปื๊ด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 ก่อน นะครับ ตีความข้อใดถูกต้องความสุขในชีวิตทุกคนมองหาความสุขความสุขในชีวิตการเดินทางรอบโลกความสุข นะ เจตนาผู้เขียนบทคืออะไรแนะนำเรื่องความสุขอธิบายความสุขเตือนว่าความสุขยิ่งใหญ่ชักชวนผู้อ่านปล่อยวาง นะครับอ่านสแกนคร่าวๆสาระสำคัญของบทความนี้ความสุขในชีวิตควรเลือกความสุขความสุขหมายถึงการเดินทางปล่อยวางความสุข ถ้าผมเอามือปิดก่อนนะ น้องเห็นคำว่าอะไรที่มันโผล่มาบ่อยๆความสุข นะครับปล่อยวางการเดินทางรอบโลกที่เห็นเนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้ครับมันน่าจะมี keyword เกี่ยวกับไอ้สามคำนี้ทีนี้เราก็เอาหลักการนี้มาอ่านแต่อ่านแบบเร็วๆนะครับอ่านแบบเร็วๆเพื่ออะไรหา keyword ให้ได้ก่อนว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไร ปกติ keyword มันจะมาคำแรกนะฮะความสุขในแต่ละระดับไม่มีผิดหรือถูกเพราะมันขึ้นอยู่กับวิธีที่แต่ละคนมองและให้คุณค่าความสุขแบบธรรมดาเห็นไหมความสุขซ้ำสองอันและความสุขความสุขนะอาจเติมเต็มใครบางคนได้อย่างสมบูรณ์ในขณะที่อีกคนมองหาความสุขนะสิ่งสำคัญนะคือเข้าใจตนเองและเลือกทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราเอง keyword ของมันคือความสุขแน่นอนนะอันนี้คือ keyword ของเรื่องทีนี้หาสิ่งที่มันเป็นเหตุและเป็นผลนะครับความสุขในแต่ละระดับนะเพราะนี่ไง เพราะฉะนั้นประโยคที่มันเป็นเหตุเป็นผลก็คือ keyword เชื่อมไปถึงไอ้ประโยคที่มีพวกเพราะจึงเนี่ยฮะ พอมาซ้ำความสุขอีกอันนึงเนี่ย เหมือนกับเป็นการกล่าวซ้ำนะครับเป็นการกล่าวซ้ำเนี่ยมันจะเป็นฟุ่มเฟือยนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเว่นเวอร์ วอวอนะย่อจากเว่นเวอร์นะครับคำเว่นเวอร์ประโยคเว่นเวอร์ความสุข ตรงเนี้ยเราก็เข้าใจแล้วไงความสุขแต่ละระดับไม่มีผิดหรือถูกขึ้นอยู่กับแต่ละวิธีที่คนมอง ความสุขแบบธรรมดาก็เติมเต็มหัวใจใครได้อย่างสมบูรณ์ในขณะที่คนเราหาความสุขดังเทวดา เกินครับอะไรที่มันเป็นการเกินเนี่ยนะเว่นเวอร์เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องไอ้ตรงที่ผมเขียนสีฟ้าๆนะ อ่านผ่านๆได้เลย นะครับถ้า choice ไหนมันอยู่ในตรงนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คำตอบ นะครับแล้วเขาก็มาเน้นอีกทีตรงนี้ครับ สิ่งสำคัญนี่ไง important เนี่ยสามดาว สิ่งสำคัญคือการเข้าใจตนเองและเลือกทางเดินที่เหมาะที่สุดสำหรับเราเอง นะใจความมีอยู่แค่นี้ความสุขแต่ละระดับไม่มีผิดหรือถูก หลังเพาะไม่ต้องไปอ่านก็ได้นะครับ จริงๆมีอยู่แค่นี้เองความสุขแต่ละระดับไม่มีผิดหรือถูกสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือการเข้าใจตนเองเลือกในสิ่งที่เหมาะกับเราที่สุดใจความมีอยู่แค่นี้นะครับ นะใจความมีอยู่แค่นี้ที่ไฮไลท์ ปื๊ดแค่นี้ ปื๊ดแค่นี้ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไวเองนะครับ ทีนี้เราไปทำข้อสอบได้เลยนะเราไปทำข้อสอบได้เลยนะข้อสอบอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ ดูในจอน่าจะเห็นอยู่เนาะ นะ อ่ะ สิ่งที่น้องจะเอามาตอบเขาถามอะไรฮะตีความบทความจะต้องมาจากไอตัวสีส้ม นะไอตัวอื่นเนี่ยที่มันจะเป็นเหมือนกับไม่ใช่ใจความสำคัญอะเป็นเว่นเวอร์ตอบไม่ได้ ความสุขในชีวิตมีเพียงรูปแบบเดียวอันนี้ก็เป็นการจำกัดเกินไปครับจำกัดเกินไปมีเพียงรูปแบบเดียว นะแคบเกินไปนะครับในนี้ก็ไม่ได้มีบอกไว้และก็ไม่ได้เป็นข้อความในตรงที่ขีดสีส้มตัดทิ้ง นะครับทุกคนมองหาความสุขในระดับที่เหมือนกันก็เขาก็เขียนอยู่นะฮะว่าไม่มีผิดหรือถูกแสดงว่ามันไม่เหมือนกัน ความสุขมีหลายระดับและขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนข้อนี้ผ่านๆเหมือนจะใช่นะครับเราไปดูตรงนี้ก่อนการเดินทางรอบโลกไม่มีเขียนไว้ในนี้ ไม่มีเขียนไว้ในนี้เดินทางรอบโลกเราอ่านแล้วไม่เห็นเลยนะครับแล้วในตรงที่ขีดสีส้มก็ไม่มีคำว่าเดินทางรอบโลกนะที่ถูกต้องคือข้อสามนะครับต่อมานะครับข้อที่ เจ็ดจุดสาม นะ เจตนา นะเจตนาของผู้เขียนนะครับคืออะไรนะไอ้ไอ้ข้อสอบที่ถามพวกเจตนาของผู้เขียนเนี่ยน้องจะชอบแพ้เสียงในหัวคือคิดในใจนะครับว่ากูจะรู้มึงเหรอมึงเขียนเองแล้วมึงมาถามกูทำไมนะให้ดูอย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจข้างหลังเนาะสนใจไอ้คำข้างหน้าก่อน แนะนำอธิบายเตือนชักชวน เรามาดูความแตกต่างของแต่ละอันก่อน นะฮะแนะนำเนี่ยมันมักจะต้องเป็นข้อๆครับเหมือนพวกคู่มือปฏิบัติงานน่ะขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามจะต้องบอกรายละเอียด นะครับถ้าเราอ่านไอ้บทความตัวนี้มันไม่ได้บอกรายละเอียด มันบอกเฉยๆว่ามันคิดอะไรเพราะอะไรยังไง ไม่ได้บอกเป็นรายละเอียดให้ทำตามเหมือนคู่มือนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่น่าใช่นะครับอธิบาย อธิบายคือการบอกเหตุผลครับ เพราะอะไรกูถึงคิดอย่างนี้ ซึ่งข้อนี้ มันเหมือนจะใช่ความสุขแต่ละระดับไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะอะไรก็ว่าไปแล้วก็สรุปที่สำคัญที่สุดแบบนี้ อันเนี้ยคือการให้ การอธิบายเตือนเตือนมันจะต้องบอกข้อบวกข้อลบนะฮะข้อดีข้อเสียแต่เราอ่านบทความ ไม่ได้ปรากฏตรงไหนนะไม่เห็นตรงไหนเป็นข้อดีข้อเสีย ชักชวนชักชวนแต่บอกแต่เรื่องบวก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 ครับเหมือนเพื่อนจะชวนไปขายตรงอ่ะจะไม่บอกข้อเสียเลย นะฮะบอกแต่ข้อดีดีดีซึ่งอันนี้เราก็ไม่เห็นเขาบอกแต่ข้อ ข้อดีข้อเสียก็ไม่มีข้อดีเยอะๆก็ไม่มีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อที่สองนั่นเองนะต่อมาข้อสุดท้ายของภาษาไทยนะครับ สาระสำคัญของบทความนี้อันนี้ง่ายจะต้องอยู่ในอีส้มเนี่ยอีส้มนะฮะ ความสุขแต่ละระดับไม่มีผิดไม่มีถูกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเข้าใจตนเองและก็เลือกเส้นทางเดินที่เหมาะกับเราเองนะครับสอดคล้องกับอันไหนครับความสุขในชีวิตขึ้นอยู่กับความสำเร็จของงาน นะไม่มีประโยคตรงไหนที่ขีดสีส้มพูดแบบนี้ คนควรเลือกความสุขที่เหมาะกับตัวเองนะครับเอออันนี้ใช่เนาะที่เหมาะกับตัวเองนะไม่ได้บอกว่าแบบไหนก็ก็ไปคิดเอาเองว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหน การมีความสุขหมายถึงเดินทางรอบโลกมึงมาจากไหนเนี่ยนะครับในที่เราอ่านไม่เจอเลยเนาะไอ้เรื่องเดินทางรอบโลกนะการปล่อยวางเป็นความสุขที่แท้จริงคือผมไม่เถียงนะว่าข้อนี้มันจริงพระพุทธเจ้าก็สอนแบบนี้แต่สิ่งที่เราไม่ได้ปรากฏอยู่ในนี้ครับ เราจะเอามาตอบไม่ได้แม้มันจะเป็นความจริง นะฮะ เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ถูกที่สุดคือข้อสองนะครับถ้าจะเพิ่มหลักการเนาะ ในวิชานี้นอกเหนือจากอันนี้อีกที่ผมอยากจะโน้ตให้ทุกคนเนาะก็คืออะไรครับนอกเหนือจาก หา keyword หาเหตุหาผลหาใจความนะครับต่อมาก็คือพวกคำ หรือว่าประโยค นะ ที่ตอบเนี่ย ที่เอามาตอบที่เป็นคำตอบ จะต้อง ปรากฏครับ ในบทความ ผมหมายถึงว่าถึงแม้สิ่งที่บทความพูดจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันไม่มีปรากฏอยู่เลยตอบได้ไหม ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างการปล่อยวางคืออะไรความสุขที่แท้จริงไม่เถียงครับพระพุทธเจ้าสอนแบบนั้น แต่ไม่อยู่ในบทความแบบนี้ตอบไม่ได้ นะครับอ่ะต่อไปก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นอีกตอนหนึ่งก็ดูต่อไปได้เลย